ผ่าหอมล้วอีแม่ละบ่มีจักผืนเลยพี่น้องเลยไม่ได้แม่ได้โอไม่ได้อีลีนอผ่าหอมนอไอตุ่มก็ไม่ได้ผ่าหอมบ่มีเลยเลยพี่น้องเลยนุ่งแต่นี้เลยน้องเฮ่นนี่โดยเวลานอนแม่นอนยี่ใส่ไหนน่ะนอนนี่นอนอยู่นี่เลยเวลานอนนอนแบบไหนอนแบบไหนอนแบบไหนนอนมึงดูนอนมึงดูนอนนอนแบบไหน นอนนี่นอนน้ใช่ตุ้มตุ้มสินเลยเออตุ้มินน้นน้นอนโอ้ยเออโดยนอนแบบนี้เลยบมแม่เออนอนนน้นเชียงนาวด้านไฟขันนาวเนีลังไฟเออล้งไฟอ้าพี่นอเอยนอในฮือนนี้โอ้ยโทตายลมผัดแห้งโยกเยกโยกเยกเลย โดยคันปั๊บปิ้วไปเลยนี่ตายโคโรเลยที่ไหนสันเนาะโดยโดยยานไหมยานเนาะแม่เนาะไปสิบวยยานแบบนี้ยานเฮือนในหลุมไหม ยืนตากแดดพี่น้องเอ,อ้ยบอยากเสื้อเลยล่งจากรถมาก้าวขากับซิบเป็น<อ>หนาวแห้งล่มเย็นใจจ้อยโอ้ยนอยอันนี้คือช่วงคำคำแรงๆตอนนี้อยู่บ้านทาแดงเนะาะบ,บ้านไม้ทาแดงพี่น้องเอ้ยพอดีอลุงเลยกระทั่งประท่านป้องเลยกับเรไล่พี่น้องเอ้ยเขามาน้ากันสามคนเนาะเขามาเลยก็เลยอันว่ามา,มา,มาเห็นเพื่อนทางเมตูแล้ว น่าสนใจอ่าว่าไงเขือในบ้านเนี่ยคือสิมีอ่าทางอีแม่แล้วผู้เดียวนี่แหละที่แบบว่าอ่าทุกกลัวมูเนาะสังเกตบางแล้วแปลว่าเขือนแต่ละหลังกับอ่าค่อนข้างสีอ่าพออยู่พอกินว่าไงกับเฮือนแป้นอ่าสังกะสีมุงอ่าอีโลซิงมีแต่เฮือนอีแม่แล้วนี่โอ้ยมุงหลังคาไพ่หย่าช่วงนี้กับรมแห้งซ้ำอ่าฝน ตกมาเ,าเนนดือนหาเดือนหกนี่ยูชอบมาได้พูดเด้นี่พี่น้องเงินนี่นะเนาะป้าเธออ่ามาเที่ยวนี่ก็อ่าเป็นอีกข้างหนึ่งพี่น้องเงินไลยบุกมาทางบ้านไม้ทาแดงนะพีเ่นเนาะอยู่ทางเมืองเซป,ปุลแข่งสาครคดีแต่ว่ากลับออกไปนี่จากนี้หกไปฮอดอ่าเมืองเซป,ปุลน,นี่รับรองได้บ่ม,มืดแน่ๆแหละแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นว่าสีถามทั้งย่ายๆเพิ่นว่าทั้งนี้นี่มันฉลุทั้งอ่า ตัดห่อได้บอทางกันว่าบัดดงผูบุรุษว่ามันสิไปได้บอเนาะโอ้ยเอาแม่มานี่มานี่มานี่เจ้าน่ะมานี่เนี่ยเอ้ยน้อหนาวบะหนาวเอ้ยหนาวเอ้ยบริสันโอ้ยเอาสบายดีสบายดีเอาสบายดีแม่สบายดีบรรชวนบรรชวนบัรชวนบรรชวนเน้ออ่าอยู่กับไผซิมมี่นี่นะอยู่ผู้เดียวขอเอาอยู่ผู้เดียว เดี๋ยวขอหยาดนี่มไม่เนี่ยเขาหยาดนี่มไม่เนี่ยนี่แม่อยู่ผู้เดียวบ่อเออเขาน้ำจ้ำปลามีกินอยู่บ่กินกินเนาะน้ำหานนี่ไปขอน้ำลูกน้ำเต่าจะกินไปขอน้ำลูกน้ำลานเออไปขอน้ำลูกน้ำลานจะกินเออคนเฮอร์จะกินคนเฮอร์อะไรกิน like เนาะอะไปไปเฮ <Leaving S 2> ็ดให้อยู่บ่โอ้เฮ็ดให้เลยตาก็ไม่เห็นหุงตาบ่เห็นหุงแล้วเออ ไหนอันไรเลยเจ็บนี่เลยเจ็บนี่เะไรเจ็บเจ็บเป็นอะไรอีแม่คือบโบไซเกิบบูมี่เกิบไซวะเกิรบโดยบูมี่บูมี่เกิร์บไปยางซื่อแหละยางตีนเห็นขมังพี่น้องไอ้ฟังเบานี่เนาะโอ้ยเอ้าแต่ไหนกันต้องกราบสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องบ่หอมมันดุสกุมได้าคนพี่น้อ่ได้คนได้โห่ดิได้ฮะนี่ ลูกเต้าเฮอเพิ่นเอาเฮ่อเออลูกเต้าเอาให้ที่แม่มีลูกจะคนสามชีคนนี่แหละลูกหลังนี่นะเฮ็ดไม่แล้วเนาะหลังนี่เนาะเออคนช่วยเหลืออ่อเพิ่นช่วยเหลือบ่นี่กะคนในบ้านนี่บ่ช่วยเหลือด้วยไหมเจ็มเมืองเต็มเมืองเต็มเมืองอะเซปโอลคือกันเต็มเมือง เออคุณม uhm. 네ีบานนี่ช่ยเออเออช่ยโดยโดยโดยช่ยเอ้ยน้องแม่ก็ะไม้แม่ก็ะไม้คือกันไปหรือแม่ก็ะไม้ลูกหรือแม่ก็ะไม้โดยโดยเออชื้อชื่อได้ยังกินแรงแล้วมั้ยนี่กินแล้วกินแร่เข่าบอกเข่าแรงๆนี่เตเป็นตกดินนี่กินแล้วบอกเข่ายังเพ่ทันได้กินเนาะโดนบินเลยดี เราบอกเลาวบ่คอยเป็นพี่น้องเอ้ยพี่ม่เราบวกาลาวบ่คอยได้แต่ป้ามาเที่ยนนี้ยังบอกเลาวได้อยู่ได้ตะกี้น่ะลุงมาแล้วยบอกบ่ได้เลยออาคอบมาหาเกินจุตาไม่เห็นหงงบ่เห็นหงเออโดยโดยโดยอันหลังนี่เฮ็ดใหม่เนี่ยเป็นยังคือเซ่ไว้เถอเฮือนนี่คือเซ่ไว้เถอะมันสิเพกได้เด็ดเนาะ พยายามมันหลงมุ้ยเออหันหน้ามาทั้งนี้หันหน้ามาทั้งนี้เนี่ยหันหน้ามาทั้งนี้เออให้พี่น้องเห็นแน่นี่คือสิจําได้ว่าจําเขาได้บ่จําได้บ่นี่จําได้อยู่บ่จื้อื่ะจื้อบ่ืออยู่เนาะเฮ้ยแค่นี้ว็วบ่นจื้อนะโอ้ยเออจื้ออยู่เนาะเออเอาเอาพี่น้องเคยมาเอาข้าวสารให้อีเมะแล้วเธอหนึ่งพี่น้องเนาะอะไรกับ มาช่วยเหลือแล้วข้างหนึ่งเนะี่ยแต่ว่าคลิปตัวน,นั้นน่ยมันลบทิ่มไปแล้วพี่น้องเนี่ยเพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคือคือเห็ดพิษกฏเพราะว่าน้องๆลูกหลานเพิ่นมาอเอาเครื่องลุงแจกเครื่องตอนนั้นเพิ่นก็เลยแยกญาติกันเออเอาพี่น้องเนียมาก,กัน3คนพี่นออ้องมาทางมาตูนโดยสบายดีเด้อโดยหนาวจะังพอไรเอ้ยสบายดีหนาวลูกนะหนาวบะ โดยก้อยยังว่ายืนพิงแดดก็ยังเอาโอยู่ยังว่าอยู่บนนี้นะแท่นี่เนาะเพราะว่ากู้วาอยู่เมืองสชิด่นกันก็จะมาโดยอันนี้นี่อ่าอีแม่เฮ็ดเองว่าหลังนี่นะสายผ้าเขาขึ้นไปเบิ่งไหนปะเจ้าไปทดนปนเลยดยเอ็ดนี้เอออเ็ดนี้เจ้าไปแบบไงฟ้าชุกพี่น้องเลยอ่าสิมุนอีกได้ได้นี่ได้ลังนี่ได้พี่น้องเนาะ สุดและคิดว่าหลังนี่นะเบิดบ้านนี่เกือบไซกรบุมีโอ้ยบันไดแม่บันไดอีแม่เล่าแม่บันไดขึ้นหน่อยแท้มันสิบหักสปาราหักได้แม่เฮ้ยเขาขึ้นไปนี่หักแท้ๆเลยเขาขึ้นนี่เจ้าบหักบ่โอ้ยมั่นใจขนาดนอว่าหักประเัริฐว่า บัฮักเอาบัฮักเขาก็สิขึ้นแล้วบัฮักก็ได้ขอญาติขึ้นเฮือนนี่แล้วแม่เด้อบัวฮักโดยโดยค่อยจืดเอาไปจืดออยู่เนาะโอ้จือโอ้ยไม่หนิเอาไม้เก่าว่าไม้เห็ดนี่นะเอาไม้เฮือนเก่าตะกี้บ่มันสีบัฮักซะบ่ละแม่เจ้าตะฮักมาลุ่ยม่ได้ฮักบ่ได้ฮักบ่ ยันว้ายันว่ามันหักเนาะเออโดยโดยอ่าสมมุตินอนผู้เดียวเออนอนผู้เดียวค่ะผ้าห่มผ้าแพรมีอยู่บ่มีมีเออได้ชงเชื้อเอ้ยนองเขาพุ่นตีเวทพุ่นเออโดยโดยโดยใส่เขาเบิรนน้ำเน่ Ơi ừ, hay chưa Tây vết ấy Việt áo hai. mới ừ. đầy đấy. Rồi rồi. Áo phụ mẹ đấy sa. Ừ. Hao hay mẹ tí kia phải sai bớt lẻ. Bơ đầy. Bơ đầy bò. Ừ. Áo tần cứ áo phà mà hay cháu Này chứ. Ừ. này cụ cướp á. โดยน้องแควน้องเออนี่เฮอดีเออเอาผ้าห่มพีแม่บ่ได้มีจักผืนไดบ่เออผ้าห่มเจ้ามีอยู่บ่ผ้าห่มบ่ได้บ่ได้เออเอ้าเหนาวๆสิแม่สิตุ้มใช้สาตุ้มยังซาชงนี่พืชชงเตชื่อเตเวทพุ่นเด้โดยบ่ผ้าห่มเจ้าบ่ได้มีจักผืนเลยจะบ่บอดาย ประเดีชับดูนดูดูภพมูมี่เลยมูมี่ยู้มใช่หนี่นงนี่นงชชนนี่สมมติวันหนาวๆสิแม่ชิตุ้มผ่าใช้สาตุ้มแบบไรเห็ดแบบไรสนอนอ่ะช่วย่ดังไฟพุ่นดังไฟเอาไอ้ไปใ้เอาดังไฟพิงไฟเอาเออจึก่อไหนนงชินนี่ เออผ้าห่มบ่มีจักผืนเลยเออในตุ้มเนี่ยนั่นเนี่ยนั่นโดยโดยโดยจุดังไฟตุ้มแบบนี้เอาเอาหนาวเอ้ยจนจะตายโยหนาวจนจะตายโอ้ในลมโอ้ลมโอ้ยานมันลมยานมันลมเอ้ยหนอเอาเวลาฝนตกมามันบุฮหัวพ่อแม่น่ะโอ้หมดเอ้ย หมดเอ้ยหมดฝนตกจะหมดเอ้ยหัวหมดเอ้ยเออพี <c ười> ่น้องเอ้ยนออ่ออ่อหัวนอนเวลาฝนตกเนาะโอ้ยจีชราโจโจหลังแม่ในเชิงชี้ในเช้ากเชิงหลังคนพัดลมแหงเลยโดยโอ้หนี้ บบงโยกชาโยกขัวเลยน้อนหนาวบอกไปนี้นอนหนาวยานมันลมนี่ยเนี่สั่นเลยเออล้มกิ่งโดยๆมันลมหุ่มจะตายจะตายเลยไอหนี่ตัดตายเลยเนี่ยขันลมนี่ตายเลยเนาะแม่เนาะตายเลยโอ้ยขมังน้ำเนี้ยพี่น้องเอ้ยบาทที่นี่ไป ไอ้ล้งเจอตาก็มีเห็นโอ้ยตายโอ๊ยไหนโดยแห้งเน๊ยโอ้พัดลมเน๊ยตาบ่ค่อยเห็นหุ่งนะพอดี๋ยวนี่น่ะบ่เห็นหุ่งบ่เห็นหุ่งแล้วไปเ็ดให้ใหดสวนก็บ่ได้แล้วเนาะไปเอาพื้นมาให้ดังซื่อมือนี่น่ะเอาพื้นเน๊ยโดยลูกใครลูกอ๋อลูกลูกไปเอามาให้มาเลยแม่ก็มาดังเองแม่ก็ไม่เอาไปจึงไม่เห็นหงเนาะ โดยน้ำกินนี่แม่เอาไปเอาอยู่ไชสกินนี่น้ำนะโอ้ยน้ำบอกไก่ยี่บอกไปเอาน้ำเอาน้ำเอาเอาน้ำเอาไดไก่ยี่บอกเอายู่ไก่บอกบอกไก่มันมันมีน้ำมีน้ำห่วยบอกโอ้ดอยดอยเน้ ใจุกคีย์ใจุกที่โอ้ยลมพี่น้องเอ้ยเจียญเจริญเจริญโตนอเด้ออันเห็ดแบบนี้ก็โตเงาเออดอยดอยนาวนาวเอ้ยจนจะตายเยุ่หนาวนาะแม่เนาะเขาก็บม่ได้ซื้อผ้าห่มมาเลยแม่เอ้ยจักรีวารในไดนี่นะเนาะเขามีแต่มาม่ามีแต่ของกินวันนี้นะมีแต่ของกินเอามาฝากเจ้าได้เข่าเมืองเซปอนอยู่บ่ได้เข่าไปน้ำเขาอยู่บ่เมืองเซปอน แม่ได้ไปยู่บ่บ่ได้ไปบ่ได้เงินไม่ได้เงินบ่ได้ไปเนาะเออประเด็กเป็นจ้างรถไอ้จรโดยอะอ่าแปลงนัวเกลือประเด็กอีแม่มีอยู่บ่ล่ะเอาอีแม่ปรุงใช่ส่าแปลงนัวเกลืออยู่อสาบ่มีเออเขาขอเข้าไปเบิ่งได้บ่เข้าได้บ่เข้าไปเบื้องนี้เนี่ยโดยเออโดยโดยโดย เขาโบถอดเกิอบได้บ่โดยถอดก้อนถอดก้อนถอดเกิบก้อนโอ้พี่น้องเลยขออยาดถอดเกิดก้อนพี่น้องโดยไม่หนาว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  เออบ่มีอย่างเลยเออมักเป็นก็ไม่ได้เน่ไม่ได้หรอหลุดอ่าเออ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 เมือนเป็นเกินก็ไม่ได้โน้ยอันนี้แม่ยังสแม่นะขวดน้ำยังไงนี่นะเออขวดขวดน้ำกินนี่บ่เออเออน้ำกินเลยจ้ะผ่าวห่มละอีแม่ละบ่มีจักผืนเลยพี่น้องเลยไม่ได้นอแม่โน้ยไม่ได้อีหลีนอ่ผ่าวห่มนอ ไอ้ต <mile inside> ุ้มก <ule> oh. <sn> ็ไม่ได้พอห่มมีเลยเลยพี่น้องเลยนุ่งแต่นี้ไอ้นองเฮอนี่โดยเวลานอนแม่นอนยิ่มใส่นี่นะนอนนี่นอนอยู่นี่เลยเออเวลานอนนอนแบบไหนอนแบบไหนอนแบบไหนนอนมุงดูนอนมุงดูนอนแบบไหนนอนนี่นอนนี่น้นนี่ใช่ตุ้มตุ้มสินเลยเออตุ้มเช่นนี่เน้นนี้นะนอนโอ้ยเออโดย นอนแบบนี้เลยหมอแม่อออนอนนิ่งเชียงนาวด,ด้าไฟคันนาวในหลังไฟเออหลังไฟอ้าอพี่น้องเอ้ยนอ<ใ>นอ่าหัวนี่อุ้ยถุยตาเลยตายลมผัดแหง้งโ,โยกเยกโยกเยกเลยโดยคันว่าปิ้วไปเลยนี่ตายโคโลเลยพี่ไหนเจ้าสัันเนาะโอ้ยเอ้ยดด้วยดูดยยานนะ ย่านเนาะแม่เนะาะผมไปสิบรย่านแบบนี้ย่านเฮือนในหล่มไหมย่านเฮือนลมอ่มอันนี้หลังนี่แม่เฮ็ดเองแม่บ่นี่หลังนี่นะโอ้เฮ็ดเองเฮ็ดเองตอนฮามาตอนนั้นเนาะโอตอนเจ้ามาแต่ก่อนเนี่ยเอโอโดยโดยโพี่น้องเลยอันนี้กะลุงกับ่อได้เอาชื่อผ้าหม่มผ้าแพ่มาคิดว่าย่านนี่มันโมเมนต์ย่านหนาวว่าคิดว่าย่านฮ้อนหนาวหรืเดี๋ยวพี่เนี่ยหนาวพี่น้องเลยช่างเป็นามาพี่หนาวเย็นใจจ้อยเนาะแม่เนาะ หนาวมาสุดหลายมือเลยบ่แม่หนาวหลายมือเลยบ่โอ้หนาวหลายในหุดเข่าเว้ยหนาวจะหุดเข่าพุ่นเอ้ออาอาอาเมนคมเหล้าอีกดอกตาเย็นแห้งกระดดอเนาะหนาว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 หลูดหลุมพนอาหนาวอีรี้แม่เอ้ยอ๋อลมพัดพี่น้องเอ้ยมื้อนี่ขยันหนีเฮนนี่ลุมโดยโดย mẹ chưa hao chưa chưa rồi, này chị mẹ phải giêng với mẹ con mà, cái này mới giêng, bôi xíu hôm phả hè mà vào nhâm nị, muốn nào, mà hot ban đi nào có đọp pino người, thôi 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 thôi, u đó, này, hả? เพื่อนชิล่มไปเฉัๆไอเนี่ยแล้ว่าอ่าย่านโหนในล้มโดยล้มนี่บัวไว้เลยเนาะแม่เนาอตายเลยตายเลยไปเฉยๆเออโดยโดยพอแห้งเนาะเฮือนล้มนี่เนาะอู้ตายเลยโดยโดยโดยไหนรวมไหนตัดเด็กก็นองจ้าดอ่าตายเลยโดย โอ้ยมันก็เป็นตายแล้วแบบนี้ลมพัดเย็นไปว่ายปานนีิปะไอแม่ก็ยังมาอยู่อันว่าอันนี้ผผาห่มกับโบมี่เนาะแม่เนาะเออขันเอาหูว่าเจ้าวิเผาห่มเัาก็จีซื้อมาฝากหรอกโดยอันไหนก็แม่หนาวนี่เมื่อใด้ผาห่มนี่ตายเลยเป็นกัดเป็นไข่นี่ตายเลยเป็นไข่นี่หนาวเมื่อใด้ผาห่มนี่ตายเลยได้เนาะแม่เนาะเออตายเลยเออโดยโดยโดย อะไรผู้คนจะตายเลยเหอโดยยันไหมมันเย็นไหมมันเย็นแห้งมันหนาวชิ้หนาวแต่หูดเข่าพุณน่อแม่喏โอ้ยไก่หูดเข่ากี่ล่ะพันลมเลยเออโดยโดยมันหนาวแต่หูดเข่าคนเออเออหูดเข่าหนาวโดยกันได้ผู้คนใครเด้อ ได้พะฮุมนี่คือสิ่ายแน่นอนเออโดยโดยไปแม่ปลาล้มแปลของกินปลาไปในรถผู้ปะมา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 เออพี่น้องเอ้ยอ่าบริยานยังดอกย่านแต่มันฮักนี่แหละเฮือนไปแม่ปลาเออโบลงก็ได้แม่ถ่าเขาอยู่นี่ก็ได้ถ่าอยู่นี่ถ่าอยู่นี่เดียวเออถ่าอยู่นี่เดี๋ยวโดยเดี๋ยวเาอ่๋ไปเอามาให้เออพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่เขึ้นมาอีเมีเรากัหลังน,น้อยๆได้พี่น้องเนาะไ,<อ>ไปๆเดี๋ยวลุงไปเอามามามาให้ทางอีเมีเราก่อนพี่น้องเอ้ไปพี่น้องเอ้เนาะอันนี้ก็อ,อยู่บ้านพาแดงไ<อ>ปสั่นไปไปแม่ไปเขึ้นไปเพื่อนอีกเนี่ยขึ้นไปเพื่อนอีก,ก่อนยับยับ,ยบน้อยนึงโอ้ยอีเมยียแล้วก็อ,อยู่ผู้เดียว อยู่ผู้เดียวเนาะแม่เนาะเออเออเออโดย,อาหายหนาวซใชเฮาก็บริสุทธิ์เสื้อผ้าหนาแพงมากมมหนาวหนาวจนจะตายหนาวจนจะตายเป็นเป็นเป็นใครเนี่ยแม่จา้จาอยู่บนนี้จ้าอยู่บนนีจ้จา้าบ่จา้จาเนาะจิ้นอยู่เนาะเอาเอาันนี่ห่อ,าอาฝากเด้อโดย kẹ nhu nhu hả, cata yu nhu. hả, kẹ dói. Beng nua. Beng đấy Boman, beng nhu Cabo ra trời nga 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 เลยแม่นยัง g นะแม่แม่นยัง g เป็นหนุจุกีมีครัวเฮ้ยมีครัวมีครัวเออเออมีครัวพี่น้องเลยมีครัวเลยเอามาฝากด้นแม่เด้อเออผ้าห่มกับบุญเดีมีซ้ำห้องกับบุญเดีเอามาบุญเดียซื้อมาเออเนร้ายนะก่อนเลยอันนี้กับเป็นเงินทางเอื้อยไงจะดีเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นกะ อาฝากมาให้ลุงเพื่อนน้องหนึ่งร้อยหาซิปร้อนเป็นไงซื้ออามมาม่เพี่น้องได้ซื้อขนมหาซิปร้อนไมาใั่หรืออีกหาซิปร้อนอันอีกร้อยร้อนนะเป็นให้ลุงเพิ่มแต่เดินทางได้คาห้องคาอยู่คานอนคาอยู่าคากินอะไรเนาะเพี่น้อง,องลุงกับช่วงนี้กับเข้าใจยี่ดอกพียังไงเพราะว่าเจ้าของกับชาวบ้านพักนอนซูมเมอ ขึ้นเลยสองแสนแล้วมันบ่มันบ่ทวงบ่ท่านโอ้ไปนอนป่านอนเขาบ่แรงสินุชวนชวนมาไล่ครับประทานป้องมานอนอยู่แถวๆนี่แหละพี่น้องเอ้หนาวบ่แม่นาวเนาะเอ้หนาวโอ้หนาวแห้งโดยโดยโดยเอาเอาเอามีแต่ว่าเ้าสิไปปะาได้เด้อแม่เด้ออยู่ดีมีแห้งเด้อเออเจ้าเราอยู่ดีมีแห้งเด้อโดยเออออจจืื้้เนาะ เออชื้นเอาไหมน้อเออเห็นรถดยัชื้นอยู่หรอเออชื้อเออโดยเอาเอาเอามีแต่ว่าเขาหนาวเลยผัวไหวแล้วสิเข้าไปวันไหนก็สิออกมาวมาที่นี่เด้อโดยโดยเอาสบายดีเด้อแม่เด้อสหวเดินเล่นนู่นโดยยืไม่แทงเจ้าเจ้าเจ้าอ่าอันไหนอายุบรรยินโดยโอ้่นไปตักน้ำหมดอันน่ะ น้องคนน้เปนตักน้ำโดยโอันแม่แมเอาไม้น oh. um, oh. ี่ม้เขาหนนเจ้าเออเอาโโดยขบใจเลยลายเลี้ยมือหนามือหนาสิแม่มาเยี่ยมไหมโดยไปพี่น้องเลยป้อเห่างล่มบ้ไลมเฮงลมเงลมลมพี่น้องเลยล่มเฮงกีดีหรอ เราจื้อลุงแน่พี่น้องกันแล้ววะเนาะอ้าวเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ลุงก็ต้องกราบขอบุญขอบคุณขอบคุณใจทางเพื่อนยาเจะดีหลายๆเนาะเป็นให้ลุงซื้อมาม่าซื้อขนมแน่มาสั่นมาอ่าแจกใครก็ได้มาสั่นมาเนาะพี่น้องเนาะลุงก็เห็นว่ามันตามสมควรที่เฮาสิแจกสิให้เนาะก็เลยเห็นว่ามาให้ในตู้อีกครั้งหนึ่งเห็นลยอ้าวเห็นแ้วก็ขอให้เพี่น้องจะดีรับชะตาดูดีมีแห้ จะเจ็บจะจนน้ำลายไม่รวยพี่น้องเลยสุขภาพแข็งแรงเนาะอายุเหมือนขอนยืนไปแล้วพี่น้องบายบายสบายดีเด้อพี่น้องเลยวดัดสุขุสุขน